บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้จะอยู่กับใครดีคะ แต่บอกเลยไม่ว่าจะอยู่กับใครก็เหมาะ เพราะที่นี่ให้ได้มากกว่า ทั้ง location ที่เชื่อมต่อสาทรสีลม ทั้งที่จอดรถที่ได้ถึง 3 คัน กับบ้านแฝดหรูจากเซ็นทรัลพัฒนา นินญากัลปพฤกษ์ค่ะ ที่นี่ยังมีพื้นที่ใช้สอยมาแบบจัดเต็มด้วย พื้นที่พักผ่อนขนาดใหญ่กว้างขวาง มีช่องรับแสงถึง 3 ฝั่งทำให้บ้านโปร่งโล่งน่าอยู่มากเลยใช่ไหมคะ มุมทานอาหารตรงนี้รองรับได้ทั้งครอบครัว จะวางโต๊ะ4หรือ 6 ที่นั่งก็ได้ หลังนี้จะมาพร้อมกับห้องครัวปิดขนาดกำลังพอดี และสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่หลังบ้านได้ พื้นที่ตรงนี้จะถูกตอกเสาเข็มมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน แถมมีห้องแม่บ้านให้ด้วยอีกหนึ่งห้องค่ะ แต่ชั้นหนึ่งยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีห้องนอนให้อีกด้วยหนึ่งห้อง นอกจากจะใกล้กับห้องน้ำก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบทุกรูปแบบเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะเจอกับ Family Area ขนาดใหญ่เป็นอันดับแรก มุมนี้เป็นห้องพักผ่อนส่วนตัวเฉพาะสมาชิกในบ้านพร้อมพื้นที่เป็น SPC ทั้งชั้น Private เหมาะแก่การพักผ่อน ที่นี่เขาจะเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะส่วนที่ติดกับบ้านหลังอื่นจะมีเฉพาะห้องน้ำเท่านั้น และยังก่อผนัง 2 ชั้นอีกด้วย ห้อง Master Bedroom จะมาพร้อมกระจกบานใหญ่เต็มความกว้าง ด้วยความที่ได้พื้นที่ยาวไปทั้งฝั่งทำให้สามารถที่จะทำมุมต่างๆ ได้แบบไม่อึดอัด แล้วยังมีมุม Walk-in Closet ขนาดใหญ่มากที่จะเชื่อมกับห้องน้ำในตัวของเราที่มาพร้อมสุขภัณฑ์ครบชุด ใครคิดเหมือนกันไหมคะ ห้องนี้เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่เป็นพิเศษ เพราะจะสามารถเดินไปห้องนอนรองหลังบ้านอีกหนึ่งห้องได้ง่าย บ้านไหนมีลูกเล็กก็นอนห้องนี้เลยค่ะ จะได้อยู่ใกล้กันสำหรับชั้น 3 จะมีห้องนอนรองอีก 2 ห้อง ทุกห้องวางเตียงใหญ่ๆ โต๊ะทำงานหรือตู้เสื้อผ้าได้สวยๆ ส่วนนี้คือห้องโซนหน้าบ้านค่ะ แต่จะอยู่ห้องไหนก็ไม่ร้อน เพราะที่นี่จะมีฉนวนกันความร้อนมาให้แล้ว บ้านเย็นขึ้นก็ใช้เวลาในห้องได้อย่างมีความสุขขึ้นค่ะ ที่นี่มีหน้าจอมอนิเตอร์ให้เช็คความเรียบร้อย เปิดปิดไฟในบ้านได้ค่ะ ยิ่งกว่านั้นโครงการยังติดถนนใหญ่กัลปพฤกษ์แต่ก็ยังได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆ กับ Double Gate Security ที่จะแยกโซนพักผ่อนกับโซนส่วนกลางออกจากกัน กับบ้านแฝด3ชั้นที่ฟังถึงตรงนี้ทุกคนต้องชอบเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่นินญากัลปพฤกษ์ค่ะ